นี่ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในช่องทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ มีเนื่องจากเพื่อนๆได้คอมเมนต์มาสอบถามนะครับว่า ต้นเน่านะครับรากเน่าโคนเน่ารักษากับปูนแดงแล้วผลมันจะเป็นอย่างไรก็เลยอยากจะเห็นนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ นี่ปูนแดงนะครับ ปูนแดงที่เรากินหมากนะครับ นี่เพื่อนๆดูแผลนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเยื่อใหม่ที่มันได้สร้างขึ้นมานะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ มันก็ได้ทำการ เน่านะครับ เกิดอาการฉ่ำน้ำนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นเนื้อเยื่อใหม่นะครับ ที่ได้ สร้างขึ้นมานะครับ เรารักษาโดยการที่ใช้ปูนแดงครับ ผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ให้ แค้นๆนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เอามาป้ายแผลนะครับ แต่ก่อนจะปะปูนแดงครับ เราก็ต้องทำการเอามีดนะครับ ปาดเนื้อเยื่อตรงที่เสียๆออกก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะลามลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ นี่ส่วนระบบรากนะครับ ที่ได้เกิดอาการเน่านะครับ ในช่วงที่ต้นได้รับน้ำมากๆนะครับ เพื่อนๆมันก็จะเน่านะครับ นี่ เราก็ทำการเอาปูนแดงละลายน้ำนะครับ แล้วก็ราดโคนนะครับ นี่ก็ดูนะครับ เนื้อเยื่อบางส่วนก็จะปิดมิดสนิทแล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่เห็นแผลไหมครับ เป็นเนื้อเยื่อใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูแผลใหญ่นะครับ แผลใหญ่ก็ เริ่มจะเดินเนื้อเยื่อมานะ เริ่มเดินเนื้อเยื่อมาแล้วนะครับ นี่ ผลดีนะครับ หายร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ วิธีบ้านๆเลยนะครับ เพื่อนๆ แต่ได้ผลนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ต้นเกิดอาการฉ่ำน้ำนะครับ รากเน่าโคนเน่านะครับ ลองใช้กันดูได้นะครับ เพื่อนๆ นี่ผมก็มาถ่ายให้ชมนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นแผลนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วนะครับ นี่ก็มาถ่ายดูนะครับ หายอย่างแน่นอนนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่ใช้กันมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ นี่ พามาถ่ายชมนะครับ นี่ก็เป็นน้องเล็กนะครับ น้องเล็กที่ลงดินไปไม่นานนะครับ เป็นแตงกวาใต้นะครับ เพื่อนๆ ก็สมบูรณ์เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นยอดของแตงกวาใต้นะครับ ทุกคน เติบโตตั้งพุ่มสวยสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็ทำการแทงยอดใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่แทงเอี้ยวขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อนๆ ปูนแดงนะครับ ช่วย ทำการฆ่าเชื้อรานะครับ ในดินนะครับ ในดินแล้วก็รักษาแผล ให้ต้นไม้นะครับ ทุกๆชนิดนะครับ ที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่เกิดจากเชื้อราต่างๆนะครับ เพื่อนๆ และก็ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นเป็นรูนะครับ ช่วงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ ตื้นแล้วนะครับ สนิทแล้วนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากเนื้อเยื่อเขาก็ได้มาประสานกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการรักษาก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆ ทำง่ายๆเลยนะครับ ก็ลองย้อนลงไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ก็ช่วงก่อนตอนที่เริ่มเป็นนะครับ ยอดนี้ก็ได้ ใบนี้ก็เหลืองเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ สมบูรณ์ดูดีเลยนะครับ แวว เขียวเลยนะครับทุกคน ดูนะครับ นี่ ใบแน่นเลยนะครับทุกคนข้างบนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบายบาย